Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ลัคนาราศีของทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยในช่วงจังหวะนะคะของดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์เป็นพลังงานดีค่ะ เราจะมีกำลังใจดีๆ เรื่องราวดีๆ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันในช่วงของลมหนาวนี้ธันวาคมพุทธศักราช 2568 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ภาพรวมเนี่ยเมื่อดาวศุกร์ย้ายก็จะมีพลังงานที่เหมือน ความสุขนะคะความชื่นมื่นเพราะโดยพื้นฐานของดาวดวงนี้ เป็นแก่นแท้ของความสุขค่ะ ทีนี้ในช่วงของเดือนนี้นะคะดาวศุกร์เนี่ยเขาจะย้ายตำแหน่งจากราศีตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิกอันนี้คือภาพรวมก่อนเนาะนะคะและก็จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงของเดือนนี้ที่จริงเกิดตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนมาจนถึง 22 ธันวานี้ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะคะและอยากให้ทำความเข้าใจนะคะ การย้ายส่งผลต่อ 12 ราศีอย่างไร 12 ลัคนาราศีอย่างไรคือแต่ละลัคนาราศีก็จะมีดาวศุกร์นะคะ เขาก็จะไปเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายไปแทนเรื่องที่แตกต่างกันไปในแต่ละลัคนาราศีนะคะทีนี้คุณก็ค่อยๆฟังอันนี้อธิบายก่อนคร่าวๆเพื่อให้คุณเข้าใจนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะฟังไว้ด้วยใจเบิกบานสบายๆนะคะกับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ สวัสดีค่ะเรามาเข้าสู่คนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภนะคะอยากจะบอกว่าพลังงานของดาวศุกร์ย้ายเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแบบฉ่ำหัวใจเลยค่ะและอยากจะประกาศว่าดาวศุกร์ได้ย้ายออกจากเรือนอริโอ้โห พ้นเคราะห์แล้วนะพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะคะแต่ว่าทุกคนจะมีดวงชะตาฐานดวงแตกต่างกันเนาะแต่เมื่อดวงดาวข่าวสารที่เรานำมาฝากกันขับเคลื่อนไปออกจากมุมไม่ดีออกไปนั่นหมายถึงกำลังใจของคุณมันจะทวีคูณค่ะความสุขของคุณมันจะเกิดขึ้นความเครียดมันจะค่อยๆเบาบางนะบางคนอาจจะไวขึ้นบางคนอาจจะหายเครียดช้าแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าจากนี้เป็นต้นไปเรื่องราวดีๆกำลังจะปรากฏขึ้นการพ้นเคราะห์พ้นวิบากกรรมบางเรื่องราวมันกำลังจะดีขึ้นและทุเลาลงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของโชคลาภก็โดดเด่นสำหรับคุณเมื่อคุณ ให้คุณลองจินตนาการ วันนี้ฝนกำลังตกบ้านคุณ มืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยนะคะ เมฆดำปกคลุมทำให้กลางวันดูสลัวเหมือนกลางคืน แต่ณเวลานี้ทุกอย่างมันโปร่ง ฟ้าหลังฝนมันสดใส รุ้งมันเกิดขึ้น นี่แหละค่ะถึงเรียกว่าพลังงานของดาวศุกร์กับคนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภค่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ฟังมาขนาดนี้แล้วสบายใจขึ้นเนาะนะ ทีนี้เรามาฟังในเรื่องราวที่มันชัดเจนขึ้นมาอีกนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันผูกสัมพันธ์กับโชควาสนา ดวงชะตา ความเป็นไปของชีวิตด้วยนะคะ มันก็เลยอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าที่มันเคยหนักอึ้งอ่ะ มันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่ผ่านมา ภาวะของการ หมุนเงินไม่ได้ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ หรือการติดขัดในเรื่องราวของหนี้สินอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าจะค่อยๆผ่อนขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่า ธุรกิจของคุณดีกว่า แล้วถ้าคุณทำงาน คุณจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของ เขาเรียกว่าการทำงานที่ผสมผสานระหว่างบุคคลรอบด้านนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวพันกับคุณ ลูกค้าที่เกี่ยวพันกับคุณนะคะ เจ้านายที่เกี่ยวพันกับคุณ ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดี การร่วมไม้ร่วมมือก็จะดีขึ้น การเจรจาที่ฟังแล้วมันเข้าใจสารที่ตรงกัน ทำให้ก่อให้เกิดข้อขัดแย้งที่น้อยลงความขัดใจก็น้อยลง ความงงงวยก็น้อยลง ดังนั้นณเวลานี้นะคะ การเจรจาการพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง บุตรบริวาร หัวหน้างาน ลูกค้าไปในทิศทางที่ดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ เป็นที่ปรึกษาก็ตาม เป็นฟรีแลนซ์ก็ตาม เป็นหุ้นส่วนก็ตาม ทำงานรับจ็อบเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ ถือว่าตอนนี้กำลังส่งผลเต็มๆในเรื่องของที่เรียกว่าบททดสอบที่ผ่านมา คุณเจอบททดสอบมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวมันอาจจะเหวี่ยงนิดนึงนะคะ และจากหลังวันที่ 22 เป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะดีวันดีคืนจริงๆแล้วพอหลังวันที่ 7 ธันวาเนี่ย คุณจะมีโชคลาภโชคก้อนโตแล้วนะ ที่มันขึ้นอยู่กับว่าฐานดวงของแต่ละคนอาจจะเป็นโชคด้านไหน บางคนอาจจะลูกหนี้เอาหนี้มาคืน บางคนอาจจะจับรางวัลได้ บางคนอาจจะหยิบสิ่งที่เรียกว่าลอตเตอรี่แล้วประสบความสำเร็จในรอบนี้ แต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับฐานดวงบุญของแต่ละคนนะคะ ถือว่าพ้นละพ้นวิบากกรรมนะคะ ความเหนื่อยนะคะ สุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะค่อยๆทุเลาเบาบางนะคะ นั่นหมายถึงทนทุกข์กับความเครียดในการเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ พอบทจะเจอหมอดีก็เจอ พอบทจะเจอยาดีก็เจอ การรักษาที่ดีก็เจอนะ อาจารย์แพทย์ที่ดี การโยกย้ายโรงพยาบาลจนมาเจอโรงพยาบาลที่ดี ก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ถือว่า พ้นนะคะ พ้นเงามืดนะ พ้นเงาดำไปเรียบร้อยแล้ว ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ต้องเรียกว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าความสุขนะคะ ที่โอบล้อมรอบตัวคุณ ความรู้สึกตื่นมาแล้วมันสดชื่น การนอนหลับและนอนหลับไม่สนิท ความเครียดต่างๆ มันก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะ แต่อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าใครก็ตามที่ทำธุรกิจการค้าในโลกออนไลน์ ใน โซเชียล ในการที่เราจะ present ตัวเอง ในการติดต่อสื่อสารเป็นสาธารณะ การไลฟ์สดใดๆก็ตาม ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างรายได้ให้กับคุณด้วย แต่มันจะมีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องราวของการจัดการระบบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เป็นเลย คุณต้องศึกษาให้ดีๆ อย่างน้อยถ้าคุณจะจ้างใคร คุณต้องมีพื้นความรู้ อยากจะเซตนะในเรื่องของกล้องตัวนั้นตัวนี้ให้มันแจ่มเพื่อที่จะไลฟ์สด คุณก็ต้องติดต่อนะคะ แล้วก็ต้องดูก่อนนะคะ คุณต้องมีพื้นความรู้ด้วยนะ ถึงจะส่งผลให้ธุรกิจไปในทิศทางที่ดีค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่า คนที่ทำธุรกิจในภาพรวม ช่วงนี้มันเป็นช่วงสั้นๆเอง มาเป็นเดือนนี้เองนะคะ นั่นส่งผลว่าเราจะพ้นในจุดที่เราเครียด ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพูดในมุมของการเงินนะคะ คุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการเงินอยู่เสมอ หรืออาจจะมีความคิดนะคะ ถ้าคุณไปขอร้องหรือว่าไปเปิดโปรเจกต์กับเพื่อนสนิทมิตรสหายในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจร่วมกันก็อยู่ในมุมที่ดี ซึ่งเขาอาจจะมีความทั้งสนใจและอาจจะลงทุนร่วมด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะมีคนช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงินนะคะ และมีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ถือว่าฐานเงินจะฟื้นตัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะปรับแล้วก็สร้างเงินได้ดีกว่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมา จริงๆอาจจะนับตั้งแต่ตุลาเป็นต้นมาด้วยซ้ำไป ติดๆขัดๆจากนี้จะมี เส้นทางในการหารายได้เสริม รวมถึงคนที่มีอาชีพหลักก็จะเกิดรายได้เสริม อาชีพเสริมเกิดขึ้น คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็แตกขยายย่อยนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่มขยายสาขาในมุมที่ตัวเองมองว่าร้านเราจะขายได้ แสดงว่าธุรกิจจะฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดี และคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวพันกับงานเทศกาล งานรื่นเริง ดาวศุกร์ให้คุณนะคะ อาจจะต้องจัดเต็มจัดหนักซะหน่อยในช่วงนี้ หรือไป ตั้งโต๊ะขายของให้ทั่วเท่าที่เราสามารถมีศักยภาพในการเดินทางได้ เป็นช่วงเวลาของชีพจรลงเท้าในเรื่องของการเดินทางการหาเงินนะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพส่วนตัวนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ให้โชคให้ลาภในด้านของการเงินและธุรกิจที่สร้างเม็ดเงินแบบวันต่อวันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ และคุณอาจจะเพิ่มเติมเป้าหมายใหม่ๆให้กับชีวิตได้ คุณจะเริ่มผุดไอเดีย ผุดโปรเจกต์ในช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงของการสร้างแผนก็ได้ แต่โปรเจกต์เหล่านี้มันจะมาจากแรงบันดาลใจความชอบ แล้วมันจะเป็นตัวตั้งตัวจริง ก็คือปี 2569 เป็นต้นไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ในช่วงของ การทั้งพ้นเคราะห์นะคะ ร้านเงียบลูกค้าก็กลับเข้ามา เงิน สะดุดติดขัดก็จะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำก็ตามหรือสนับสนุนเป็นตัวฐานเงินก็ตามนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย ทีนี้เราลองมาใช้พลังงานของไพ่ทาโร่1ใบ ในเกณฑ์ดวงของความรักนะคะ นั่นหมายถึงว่าความรักช่วงนี้นะคะ ต้องยอมรับก่อนเลย เอาคนมีคู่กับคู่ครองเลย ความใจร้อนของคุณนะคะ หรืออาจจะห่างไกลกันนะคะ ทำให้เรารู้สึกอยากให้เขากลับมาหาเรา แล้วเขามาไม่ได้ด้วยภารกิจหน้าที่การงานก็ตามนะคะ เป็นคุณหมออยู่ไม่สามารถหยุดช่วงปีใหม่ได้ เป็นทหารอยู่ไม่สามารถหยุดช่วงปีใหม่ได้ มันก็จะส่งผลให้เกิดความกัดกลุ่มในใจนะ ร้อนอกร้อนใจ แล้วก็วีนแตกขึ้นมา อันนี้มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะ คืองานมันพ้นวิกฤตนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในบางดวงชะตา การเงินเริ่มมีสถานการณ์ดีขึ้น แต่ความรักกลายเป็นเราใจร้อนนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ และสิ่งหนึ่งที่อาจจะส่งผลก็เป็นเพราะว่าเราห่างจากคนรักนะคะ หรือช่วงเวลาที่เราอยากจะอยู่กับคนรักแล้วคนรักไม่มีเวลาให้ มันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกัน นี่คืออุปสรรคหลักๆเลยนะ แล้วก็อาจจะน่ากลัวด้วยสำหรับพวกคุณนะคะ แนะนำว่าให้ อธิบายกันพูดคุยกันจับมือกันให้แน่นนะคะ แล้วก็คุยกันตรงไปตรงมานะคะ ทีนี้ถ้าถามว่า ในช่วงเวลานี้นะคะ การสื่อสารหรือการพูดคุยดาวศุกร์ส่งผลให้การเจรจาไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นงอนกันอย่างนิ่งเงียบ เน้นการเจรจาการพูดทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายใจที่เรา กังวลกวายใจในเรื่องราวของความรักก็จะได้รับคำตอบที่ทำให้เราปลดล็อกตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าคนโสดอ่ะ คุณได้พลังงาน 8 ถ้วยเนาะ Ace of Cups นะคะ นั่นหมายถึงคุณ จะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้คนรัก หรือถ้าเป็นคนโสดก็จะพบรักทางไกล เป็นความรักคนละทิศคนละทาง คนละประเทศ คนละภาษา คนละเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตาม คือจะเป็นความรักทางไกล อาจจะเป็นคนไทยในไกลที่เราจะมาเจอกันไม่ได้ หรือความรักที่ผ่านเข้ามาหาคุณในช่วงนี้จะเป็นรักในโลกออนไลน์ ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น และโดดเด่นมากก็คือจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า จะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ นี่คือภาพรวมของคุณนะ แต่ถ้าถามว่าความรักดีไหมก็อยู่ในเกณฑ์หวานนะ เพราะคู่รักเนี่ยแค่งอนกันหึงหวงกันนะคะ กับเวลาที่ไม่ได้ให้ หรือหน้าที่ที่ไม่สะดวกที่จะเจอกัน อันนี้ก็ต้องอธิบายก็คือจบ ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เป็นเกณฑ์ราบรื่นนะคะ คนรักตัวคนรักอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างนะ ไม่ค่อยได้พูดจา หรือว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน ด้วยอย่างที่บอกหน้าที่การงานใดๆก็ตามอธิบาย ดาวศุกร์ต้องพูดต้องเจรจา แต่ถ้านิ่งเงียบปัญหาจะเป็นปัญหาใหญ่ และการเป็นปัญหาที่มันพร้อมที่จะปะทะ อันนี้แอบเตือนสำหรับคนที่รักกันนะคะ นี่คือภาพรวมค่ะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆก่อนหมดปี แต่มันก็เป็นการเปิดฤกษ์เปิดชัยให้เรารู้ว่าเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ไม่สามารถทำธุรกิจได้ในเดือนนี้ก็ไม่เป็นไร เราไปรอเดือนหน้า แต่ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จจากธุรกิจที่เป็นเทรนด์ ธุรกิจที่เป็นธีมอยู่ในเวลานี้ ธุรกิจที่ใช้อิงในเรื่องของงานเทศกาล งาน festival งานเฉลิมฉลองนะคะ ที่พักบังกะโลมักจะตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภควรจะไปตกแต่งสถานที่ถ้าคุณมีที่เหล่านี้ หรือคุณมีสวนที่กว้างเปิดลานกลางเต็นท์ก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นแบบโอ้โห นับเงินไม่หวาดไม่ไหวเลย อะไรที่ไม่เคยทำลองดูค่ะ ใครมีพื้นเพมีบ้านต่างจังหวัดลองดูนะคะ เปิดสวนให้เข้าชมขายผลไม้ไปในตัวเลิศมากๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ดวงของคุณนะคะ จะมีอาชีพเสริมยาวๆไปจนถึงเมษาปีหน้า ช่วงนี้มันจะมีความโดดเด่น มีไกด์ไลน์ มีแนวทางมาให้คุณได้ตัดสินใจตลอดเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ เพิ่มอีกนิดนึง ความรักที่มันเคยมีปัญหานะ ครอบครัวที่มันเคยแตกแยกนะคะ แล้วอาจจะหย่าร้างไปแล้ว มันไม่ได้หมายถึงการกลับมาครองคู่ แต่หมายถึงการกลับมาพูดคุยเพื่อ พูดคุยในบรรยากาศที่ดีขึ้นค่ะ เป็นการพูดคุยที่ไม่มีเรื่องของความรักแล้ว เป็นการพูดคุยในสิ่งที่มันค้างใจกัน เป็นการพูดคุยเรื่องของการดูแลบุตรหรือคนกลางเท่านั้นนะคะ อะไรก็เลยฝากเอาไว้คุณจะได้ปลดล็อกเสียทีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนานะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวข่าวสารการเคลื่อนย้ายของดวงดาวเพื่อเป็นจังหวะชีวิตได้ให้เราได้เป็นไกด์ไลน์ฟังแล้วมันสบายใจอ่ะเราจะได้รู้ว่าเราควรทำอะไรและไม่ควรรีบร้อนอะไรนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ